หนึ่งนาทีกับกปถ.
ด้วยปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในหลายประเทศทั่วโลก และมีแนวโน้มที่จะขยายวงกว้างมากขึ้น กรมการขนส่งทางบกห่วงใยพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงมอบหมายให้สำนักงานขนส่งทุกแห่งทั่วประเทศ กำชับผู้ประกอบการขนส่งและพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด การให้บริการรถโดยสารสาธารณะทุกประเภท ต้องคัดกรองผู้โดยสารและตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าใช้บริการ หากมีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้งดการใช้บริการ พนักงานขับรถหรือผู้ให้บริการและผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดการใช้บริการทำความสะอาดภายในรถทั้งก่อนและหลังการให้บริการด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยเฉพาะบริเวณพื้นผิวที่มีการสัมผัสบ่อย แนะนำผู้โดยสารลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันไทยชนะ และควรงดการพูดคุยในระหว่างใช้บริการเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่กระจายของเชื้อโรคครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม